โอเค เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Dekdoizdooball นะครับอ่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกเนาะของสำหรับวันนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้มีแข่งไปหนึ่งคู่นะฮะ ก็คือของ เอฟ ซี บอร์นมัธเนาะเจอกับฟูลแลมไปนะครับบอร์นมัธก็ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้ อ่ะฟูลแลมแพ้ไปนะฮะบอร์นมัธขึ้นไปที่สองแล้วนะมีแต้ม สิบสี่ แต้มตามหลังลิเวอร์พูลที่ หนึ่ง แค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคืนนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลนะฮะต้องบุกไปเยือน chelsea นะฮะ ทีมเงินหนาแห่งเมืองลอนดอนนะฮะสิงห์บลู chelsea นะฮะ ก็ <coughs> ความพร้อมก่อนเกมต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนั้นตัวผู้เล่นสมบูรณ์กว่านะเพราะ chelsea เนี่ย ผู้เล่นเจ็บและโดนแบน รวมกันเนี่ยเก้าคนด้วยกัน ซึ่งอ่ะหลักๆแล้วโควิลก็โดนแบนเนาะอ่ะเจ็บเนาะพาเมอร์ก็เจ็บอย่างเงี้ยนะหลักๆเจ็บไปหมดเลยทั้งเก้าคน นะชโลบาก็โดนแบนโดนใบแดงนะฮะ นัดที่แล้วเนาะ ก็ทำให้ chelsea เนี่ยตัวผู้เล่นไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าหลักๆก็ยังมีอยู่นะฮะริเจมก็ยังอยู่โรเบิร์ตซันเชสก็ยังอยู่ นะครับคูโคเรียนะฮะเอนโซเฟอร์นันเดสไคเซโด เปโดเนโตยังอยู่นะฮะเอสเตวาล เจาเปโดก็ยังอยู่นะครับ นะประมาณนี้ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องรอเช็คอาการของเอกิติเก้นะฮะที่เจ็บแฮมสตริงล่าสุดแล้วก็ ในส่วนของ เฟเดริโกเคซ่าว่าจะพร้อมไหมนะฮะสองคนนี้ส่วนในส่วนของตัวอลิสันเบเกอร์เนี่ยแน่นอนฮะอันนี้ต้องพักยาวหกสัปดาห์ ไปเลยนะครับ ก็ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะฮะก็อย่างที่ผมพูดไปนะฮะ chelsea โรเบิร์ตซันเชสแบ็คขวาเป็นริชเจมนะฮะซ้ายเป็นคูคูริยา แล้วก็กองกลางเซนเตอร์สองตัวเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จักชื่อแนวจริง นะฮะไม่รู้ชื่อเลยสองคนนี้แล้วก็นะกลางรับสองตัวนะฮะมอยเซสไคเซโดกับลูมิโอลาเวีย นะฮะกลางรุกหนึ่งตัวคือเอนโซฟอร์นันเดสนะฮะขวาเป็นเอสเตวาลนะฮะซ้ายเป็นเปโดเนโตแล้วก็หน้าเป้าเป็นเจาเปโด นะฮะเพราะว่าเลียนดีแลบเนี่ยยังเจ็บอยู่นะฮะเลียนดีแลบเจ็บอยู่ก็ไม่สามารถลงได้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะฮะ ผู้รักษาประตูนะฮะก็น่าจะเป็นมามาดัสวิลลี่นะฮะแทนอลิสันเบเกอร์ที่เจ็บไปเนาะ นะฮะเซนเตอร์สองตัวนะฮะฟังไดโคนาเต้น่าจะมาอยู่แล้วนะฮะถึงแม้โคนาเต้หลังๆมันหลุดๆก็ อันนี้สล็อตออกมาพูดเลยนะครับว่ามันเป็นความรับผิดชอบทั้งทีมเนาะก็นั่นหมายความว่าจะให้โคนาเต้เนี่ยลงเล่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แบ็คขวานะฮะน่าจะเป็นเจเนรี่ฟิมปงนะฮะเนาะแบ็คซ้ายน่าจะเป็น เกมนี้น่าจะเอา อดิโรเบอร์สันเนาะ นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าน่าจะใช้ประสบการณ์มากกว่าเพราะเป็นเกมเยือนและเกมใหญ่ด้วยแต่ว่าไม่แน่นะฮะอาจจะใช้มิลอสเคอร์เคสก็ได้นะฮะก็ อาจจะใช้ความดุดันในส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับ กลางสองตัวนะฮะ ที่คิดว่าน่าจะลงน่าจะเป็นโซโบสไลกับกราเวนแบกนะฮะสองตัวโซโบสไลกราเวนแบกเนาะแม็กกลิเซอร์ ร่างกายยังไม่สมบูรณ์อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในสำหรับคืนนี้นะครับ แล้วก็กลางรุกนะฮะฟลอเรียนเวียบเหมือนเดิมผมเชื่อว่า โฟลดิ้งเวสน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เนาะหรือว่า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ที่ทางเพจเขาล้อกันเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะถือว่าฟอร์มส่วนตัวสถิติในการจ่ายบอลนะผมเชื่อว่าทำดีที่สุดแล้วนะฮะผมว่าไม่ได้แย่นะฮะไม่ได้แย่นะฟอร์มโดยรวมที่เราเห็นกับตานะฮะไม่ได้แย่เลยนะฮะขวาซาร่านะฮะซ้ายนะฮะผมว่าน่าจะต้องเป็นโคดี้คาโปนะฮะเพราะนาทีแล้วโคดี้คาโปเป็นสำรองเนาะนะฮะแล้วก็หน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซักน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะแทนเอกิติเกตที่อาจจะต้องมาลุ้นว่าจะฟิตหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะฮะรูปเกมนะฮะถ้าดูจากตัวที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะผมเชื่อว่าน่าจะสูสีเนาะคือ chelsea ตัวตัวผู้เล่นน่ะอาจจะต่ำกว่านะอาจจะไม่ได้คุณภาพอาจจะต่ำกว่าแต่ว่าด้วยความที่เล่นในบ้านเนี่ยเล่นในบ้านนะฮะแล้วก็กับลิเวอร์พูลที่คุณภาพผู้เล่นสมบูรณ์กว่านะฮะเล่นนอกบ้านเนี่ยผมเชื่อน่าจะสูสีกันนะฮะอาจจะต้องวัดกันที่จังหวะสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะระหว่างเจลเปโดกับอเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะการทำเกมตรงนี้นะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนของสถิตินะฮะที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเราชนะที่แอนฟิลด์ สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็ไปแพ้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ สามหนึ่ง ซึ่งการแพ้ตรงเนี้ยเราได้แชมป์ไปแล้วนะฮะนัดที่แพ้ chelsea เราได้แชมป์ไปแล้วนะตอนนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะคือเหมือนเราไม่เล่นแล้วอะจบแล้วเราก็เลยแพ้แต่ก็คือสถิติแพ้นั่นแหละนะครับต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะฮะใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับสำหรับเกมคืนนี้ลองดูกันเลยนะฮะก็ห้าทุ่มครึ่งนะคืนนี้นะฮะคู่ดึกเลยเรามาดูกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันว่าผลรูปเกมคืนนี้อเนสล็อตจะจับตัวยังไงและจะเล่นเกมแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูคืนนี้มาวิเคราะห์และพรุ่งนี้มาว่ากันว่าผลจะเป็นยังไงลิเวอร์พูลจะแพ้สามนัดต่อเนื่องไหมหรือว่าจะคืนฟอร์มและชนะ chelsea ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นนัดแรกในรอบเก้านัดที่อันตรายที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้เนาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะช่อง Dekdoizdooball ให้ด้วยนะฮะก็จะมีการวิเคราะห์ผลบอลนะฮะทุกๆวันนะฮะแล้วก็พูดถึงผลบอลแล้วก็วิเคราะห์เกมพรีวิวทุกวันเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ